สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Feelgood ครับ กุญแจที่นี่มีสองดอกนะครับ ดอกดำนี่เอาไว้ไขบานหลักนะครับ มันจะมีเสียงคล้ายๆ แกรก ประมาณสองนะครับ แกรก แกรกครับ แล้วใช้มือเปิดออกเลยครับ อีกดอกหนึ่งนี่ก็สำหรับบานเกล็ดนะครับ
คัทเอาท์นี่เราไม่ต้องยุ่งกับอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเมนหลักครับ มันจะเปิดไว้ตลอดอยู่แล้ว เรา เปิดคัทเอาท์แค่ตรงนี้ครับ
ยกขึ้นหมดเลยครับ จะเห็นว่าเราค้างไว้หนึ่งคัทเอาท์นะครับ นี่คือตู้เย็นครับ ซึ่งเวลาคุณกลับ คุณก็ต้องปิดคัทเอาท์แต่ก็ต้องเปิดค้าง ตู้เย็นนี้ไว้ครับ ไม่งั้นของจะเน่าหมดนะครับ น้ำครับ จะเห็นได้ว่า ห้องเราสามหกเจ็ดเนี่ย ตรงนี้เขียนไว้แล้วว่าทิศน้ำเปิดก็คือไปทางด้านนี้นะครับ ก็หมุนไปครับ จนรู้สึกสุดครับไม่ต้องตึงมากน้ำก็แรงนะครับ อย่าลืมเปิดผ้าคลุมคอมเพรสเซอร์นะฮะ ไม่งั้นเวลาเปิดแอร์ก็อันตรายครับ เดี๋ยวไหม้ พาดไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรง ราวนี้ อ่างล้างหน้านี่เป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย จะสังเกตเห็นไอ้เหมือนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เราก็ ผ่านไปมันน้ำจะไหลนะครับ ถ้าเราเอามือไปอีกทีมันก็ดับ
วาล์วอาบน้ำนี่ใช้คันโยกนะครับ มาทางซ้ายประมาณนี้ ลองโยกหาดูครับ ประมาณซ้ายประมาณนี้แล้ว สังเกตเห็น ไฟแดงที่ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นน้ำร้อนนะครับ หรือถ้าเราอยากได้น้ำเย็นเราก็ น่าจะเป็นขวาประมาณนี้ฮะ ไฟก็ไม่ขึ้น หรือดึงมาอย่างเงี้ยฮะปิด
เลือก หัวฝักบัวได้นะครับ ดึงลงแบบนี้ หรือกดขึ้นแบบนี้ เปลี่ยนสลับกัน
ลมที่นี่แรงมากนะครับ จะสังเกตได้ว่าตู้นี้เราปิดไอ้แผ่นนี้ครับ อ่าเราช่วยไม่ให้ ลมมันล้วงเข้าไปผลักบานนะครับมันก็ผลักกระเด็นเลยนะครับ บางทีเราอาจจะช่วยด้วยไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับพลาสติกนี่เรา กดไว้ให้บานมันแนบขึ้นนะฮะ หรือว่าถ้าแรงมากๆเราปิดบานเกล็ดเลยนะครับ แก๊กหนึ่ง แก๊กสอง แล้วนี่ลูกบิดนะครับ แค่นี้ ประตูนี้มันจะล็อกเป็นเขี้ยวเลยนะครับ เพราะว่าลมแรงมากครับ ถ้ามันล็อกแล้วเรากระชากมันไม่ออกครับมันจะหัก ถ้าเราจะเปิดเราอาจจะต้อง เนี่ยครับ ยกเขี้ยวขึ้นนะ
ขอให้สลานใจครับ